ศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนจังหวัดมุกดาหาร โดยสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัด และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เปิดศูนย์ปฏิบัติการร่วมป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่ 2564 และอ่านสารพณท่านนายกรัฐมนตรีเนื่องในวันอุบัติภัยแห่งชาติ วันที่ 28 ธันวาคม 2563 ณ บริเวณหน้าแขวงการทางมุกดาหาร นายเฉวงศักดิ์ ประเยี่ยม รองผู้ว่าการจังหวัดมุกดาหาร ได้เป็นประธานในพิธีเปิดงานวันป้องกันอุบัติภัยแห่งชาติ และเปิดศูนย์ปฏิบัติการร่วมป้องกันและลดอุบัติเหตุช่วงเทศกาลปีใหม่ 2564 โดยมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมในพิธีเปิดในครั้งนี้ ประกอบด้วยศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต 7 สกลนคร โดยผู้อำนวยการศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต 7 ท่านพิทยา กุดหอม ก็ได้เดินทางมาร่วมในงานวันนี้ด้วย